แสดงให้เห็นว่าเรารักท่าน อะไรคือแสดงว่าเรารักท่าน เตือนตลอดสิ่งนบีเตือนมา อัวลุมายุฮาซิบุบิฮิลอับด ยะมัลกิยามะห์ สิ่งแรก ที่บ่าวอัลลอฮ์จะถูกสอบในวันกิยามะห์ นั่นคือละหมาด พี่น้องดูว่าลูกเราละหมาดหรือยัง เมียละหมาดหรือยัง สามีละหมาดหรือยัง บ้านของอัลลอฮ์ร้างหรือยัง อย่านับวันงานพี่น้องที่รักละหมาดญะมาอะห์อย่านับวันงานอย่านับวันแต่ง ดูวันปกติวัลลอฮิ วัลลอฮิ สาบานต่ออัลลอฮ์ ชีวิตผมเท่าที่เจอนะครับ ในเมืองไทยนะ ยังไม่เจอมัสยิดไหนเลย เรียกเก็บเงินสร้างสุเหร่าเพราะคนละหมาดล้น ยังไม่เจอแม้แต่สุเหร่าเดียว ละหมาดห้าเวลานะครับล้นอาจารย์ต้องขยายละหมาดไม่พอบอกเป็นคนมาสี่สิบกว่าปียังไม่เจอเลย วันนี้พี่น้องที่รัก ท่านนบีทำไมต้องทำตัวอย่างเพราะกลัวอุมมัตฮิกมัตจะให้อุมมัตได้เห็นท่าน วันนี้ซอฮาบะห์ของท่านนบีพี่น้องที่รักครับ ความรักที่มีต่อรอซูลยิ่งใหญ่มาก ความรักที่ซอฮาบะห์มีต่อนบียิ่งใหญ่มากนบีห่วงอุมมะห์ ซอฮาบะห์ก็ห่วงท่าน ในสงครามครั้งหนึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในสงครามบาดัรเนี่ยนะครับนบีห่วงอุมมะห์มาก มุสลิมมีสามร้อยคนในขณะที่มุชริกีน สามพัน เป็นพันคนนบีดุอากับอัลลอฮ์ว่า ยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ ถ้ากลุ่มชนซอฮาบะห์นี้ พินาศลง หรือตายกันหมด ลาตุอบัดบะดะลยอมจะไม่มีใครอิบาดัตต่อพระองค์แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปยาอัลลอฮ์นบียกมือร้องไห้ กลัว